ใต้แป้น Story LeBronJames นะครับในฐานะนักบาสหรือว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในโลกนะครับเขาเล่นบาส nba มาเข้าสู่ฤดูกาลที่ ยี่สิบ เขาอายุ สามสิบเจ็ด ปี ทุกทีมที่เขาไปอยู่เขาสามารถพาทีมนั้นคว้าแชมป์ได้ไม่ว่าจะเป็นทีมบ้านเกิดอย่างคลีฟแลนด์คาวาเลียหรือไมอามี่ฮีทและก็สุดท้ายลอสแอนเจลิสเลเกอร์สามารถพาลอสแอนเจลิสเลเกอร์กลับมายิ่งใหญ่ได้ในฐานะบุคคลคนหนึ่งเขาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดหนึ่งคนในโลกเขาเป็นนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมีเงินหลักร้อยล้านพันล้านนะครับ LeBronJames ถ้าในเป้าหมายชีวิตของตัวเองเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าเขาน่าจะสำเร็จทุกเป้าหมายแล้ว LeBronJames นะครับเขามีเป้าหมายสุดท้ายในชีวิตของเขานะครับนั่นคือการเล่นบาส nba กับลูกชายทั้งสองของเขาลูกชายทั้งสองของเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ bronnyJames ตอนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีแล้วเขาสูง หกฟุตสาม หนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์ในการจัดอันดับสุดยอดผู้เล่นระดับประเทศเนี่ยเขาอยู่ในอันดับที่ สามสิบห้า ของค่าย อี เอส พี เอ็น เขาอยู่ในอันดับที่ สี่สิบห้า ของค่าย สองสี่เจ็ด Sport และก็ Revo Sport จัดให้เขาอยู่ในอันดับที่ หกสิบเอ็ด และก็น้องชายของเขาอย่างไบร์ทเจมส์นะครับไบร์ทเจมส์มีพัฒนาการทางร่างกายที่น่าเหลือเชื่อตอนนี้ไบร์ทเจมส์อายุแค่ สิบห้า ปีเขาสูง หกฟุตหก หรือสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร หนัก แปดสิบสอง กิโล เขาอายุแค่ สิบห้า เท่านั้น ค่าเฉลี่ยล่าสุดเนี่ยอยู่ในมาตรฐาน double double นะครับ สิบ คะแนน แปด rebound ถึง สิบ rebound และก็สามารถทำแต้มแตะ ยี่สิบ คะแนนได้ ลูกชายทั้งสองของเขาเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะเข้าใน nba ซึ่ง LeBronJames เคยออกมาพูดถึงอนาคตไว้ว่าเขาบอกว่าในวันนี้ที่เขาดูร่างกายตัวเองเนี่ยเขามองว่าเขาอาจจะเล่นได้อีก สองถึงสาม ปี เขาน่าจะรอทันเล่นกับ bronnyJames bronnyJames น่าจะเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เขาอาจจะรอเล่นกับ bronnyJames ได้ รวมถึงไบร์ทเจมส์ความน่าจะเป็นเนี่ยอาจจะเข้ามาในปี สองพันยี่สิบเจ็ด LeBronJames อาจจะรอไบร์ทเจมส์ได้เขาบอกว่าถ้าวันนั้นเนี่ยร่างกายเขายังไหว ความคิดความรู้สึกความคิดความอ่านเขาเนี่ยยังสดชื่นอยู่ยังสามารถเล่นใน nba ได้อยู่ เขามองว่าเขาอาจจะรอเล่นทันไบร์ทเจมส์เลยก็เป็นได้ นักวิเคราะห์วิจารณ์ได้บอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ LeBronJames ในวันที่ไบร์ทเจมส์เข้ามาใน nba เนี่ยเขาจะอายุ สี่สิบสาม ปี เขาบอกว่าให้มองที่อเมริกันฟุตบอล ทอมแบรดดี้หนึ่งในสุดยอดนักอเมริกันฟุตบอลเนี่ยยังอายุ สี่สิบห้า ปีได้ แล้วนักบาสฟ้าประทานอย่าง LeBronJames เนี่ยทำไมจะอายุ สี่สิบสาม ปีไม่ได้นะครับหนึ่งในบทสัมภาษณ์เนี่ย LeBronJames ได้บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากเล่นกับลูกของเขา รวมถึง bronnyJames ที่มีโอกาสอันใกล้ในปี สอง ปีนี้ ผู้สื่อข่าวก็มองว่าการพูดของ LeBronJames การให้สัมภาษณ์ของ LeBronJames เนี่ยมันเป็นการกดดันลูกๆเขาหรือเปล่า LeBronJames ได้บอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยกดดันลูกๆเขาเลย เขาบอกว่าเวลาคนเห็นเขาสัมภาษณ์ออกไปเนี่ยและใครหลายคนเนี่ยต่างพูดในแง่ลบกับ bronnyJames บอกว่ามือไม่ถึงบ้าง เก่งไม่พอบ้าง LeBronJames ได้บอกว่าโลกเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ ใน สิบ คนที่เดินเข้ามาในชีวิตคนเนี่ยอาจจะมี ห้า คนที่ชอบคุณ อาจจะมีอีก ห้า คนที่ไม่ชอบคุณ แต่ทำไมคุณต้องเอาเวลาของคุณเนี่ยหรือเอาพลังงานของคุณเนี่ยไปทำให้ ห้า คนที่ไม่ชอบคุณมาชอบคุณ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลา ไม่ต้องไปบอกอะไรกับพวก hater หรอก แค่ทำชีวิตให้มันดี นั่นคือสิ่งที่ LeBronJames คิดนะครับ เขามองว่า bronnyJames เนี่ยโตมากับความกดดันตลอด การสัมภาษณ์ของ LeBronJames เนี่ยเหมือนเป็นการกดดันลูกของเขา แต่ให้มองด้วยความแท้จริงเนี่ย bronnyJames เกิดมาจากความกดดันล้วนๆนะครับ ในวันที่ bronnyJames ยังเป็นเด็กเนี่ยเขาอยู่ในเกรดสี่นะครับ หรือประมาณป สี่ บ้านเรา bronnyJames เริ่มเล่นบาสครั้งแรก ก็ถูกสื่อทำข่าวเรียบร้อยแล้ว หรือว่าในเกรดห้าของ bronnyJames เนี่ยการเล่นบาสของเด็กเกรดห้าเด็กประถม เขาก็ถูกเอายูทูบเบอร์เนี่ยเอาเทปของ bronnyJames มานั่งวิเคราะห์ มานั่งมองว่าสรุปว่า bronnyJames เก่งไหม วิเคราะห์จังหวะนู้นจังหวะนี้ ซึ่งไม่มีใครทำกับเด็กเกรดห้ากันหรอก รวมถึง bronnyJames เนี่ยในวัย สิบสี่ ปี LeBronJames เข้าไปเชียร์ในสนาม เขาหลุดเข้าไป dunk ครั้งแรก ก็เป็นข่าวใหญ่โต ซึ่ง bronnyJames โตมากับความกดดันมากกว่าตัว LeBronJames ด้วยซ้ำ LeBronJames ชีวิตในวัยเด็กไม่มีโซเชียลมีเดียไม่ได้อยู่ในสื่อ เขาเป็นแค่นักบาสธรรมดาทั่วไป ก่อนที่เขาจะสร้างชื่อระดับประเทศในระดับ high school ซึ่งต่างจาก bronnyJames มาก bronnyJames แค่เล่น อินสตาแกรม สอง วันแรก เขาก็มีผู้ติดตามเป็นหลักล้านคนภายใน สอง วันเท่านั้นเอง bronnyJames ทุกวันนี้ ไอ จี ยังมีคนตาม หกจุดสี่ ล้านคน bronnyJames เลยเป็นคนที่เกิดมาพร้อมความกดดันตั้งแต่เริ่มเล่นบาสเกตบอลนะครับ นอกจากความกดดันที่ bronnyJames ต้องเจอแล้วนะครับ หนึ่งในคำสัมภาษณ์ของ LeBronJames เนี่ย LeBronJames ได้พูดว่าถ้าในอนาคตเนี่ยทีมไหน draft ลูกเขาเขาอยากเล่นกับลูกเขา ถ้าทีมไหน draft ลูกเขาก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไปอยู่ด้วย ผู้บริหารหลายคนมองว่าณเวลานั้นเนี่ย LeBronJames เนี่ยอาจจะเป็นดีลที่คุ้มค่ามากๆ ถ้า LeBronJames มาด้วยสัญญาราคาถูกและ draft bronnyJames เข้ามา บางทีมันอาจจะเป็นเกมการเมืองในอนาคตก็ได้ LeBronJames ในอีก สอง ปีข้างหน้าอาจจะมีคุณค่าพอที่ทำให้หลายทีมเลือกจะ draft bronnyJames ซึ่งหนึ่งในผู้บริหารของ nba หนึ่งคนนะครับที่ไม่เปิดเผยชื่อเนี่ยเขาบอกว่า LeBronJames ในวันที่จะถูก draft bronnyJames เนี่ยเขาอาจจะอายุ สี่สิบ ปีแล้วดูเหมือนอายุมากเกินไป แต่เขาเป็นนักบาสพรสวรรค์ ฟอร์มของเขาเนี่ยอาจจะตกลงไม่มากนัก เขามองว่าการดึง LeBronJames และก็ได้bronnyJames มาด้วย อาจจะเป็นดีลที่คุ้มค่านะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ LeBronJames เนี่ยได้พูดถึงลูกชายของเขาทั้งสองคนนะครับ เขาบอกว่าตัว LeBronJames เองเนี่ยไม่เคยบังคับให้ลูกเขาเล่นบาสเลย เขาบอกว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะมาเป็นนักบาส nba เนี่ยถ้ามันไม่เกิดจากความรักของคนคนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถมาเป็นผู้เล่น nba ได้ เขาไม่เคยบังคับลูกของเขา เขาปล่อยลูกของเขาให้เลือกเส้นทางของตัวเอง สุดท้ายแล้วลูกของเขาเลือกจะเล่นบาสเกตบอล เขาบอกว่าถ้าเขาอยากให้ลูกเขาเป็นนักบาส nba เนี่ยเขาคงกระเสือกกระสนโทรหาเดลเคอรี่ว่าเฮ้ยเดลเคอรี่คุณปั้นยังไงให้ลูกคุณเป็นเคอรี่ คงโทรหาพ่อของเคทอมสันและก็ถามพ่อของเคทอมสันว่าคุณสอนลูกคุณยังไง ลูกคุณถึงเป็นผู้เล่น nba แต่ LeBronJames ได้บอกว่าเขาไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลย เขาแค่ปล่อยให้ลูกเขาเรียนรู้ และก็ลองผิดลองถูก เหมือนสมัยที่เขาถูก draft เข้ามาใน nba LeBronJames ได้บอกว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าbronnyJames หรือไบรท์เจมส์เนี่ยจะเข้ามา nba หรือไม่ก็ตาม ขอแค่ลูกเขามีความสุขกับสิ่งที่ทำก็พอ ต่อให้ลูกเขาไม่ได้เข้ามาใน nba ไม่ว่าลูกเขาจะเล่นบาสที่ไหน เขาก็จะคอยให้กำลังใจลูกเขา ขอให้ลูกเขาเนี่ย enjoy กับบาสเกตบอล ได้เป็นนักบาสอาชีพ หรือไม่เป็นนักบาสอาชีพ ก็แค่มีความสุขก็พอ คนเป็นพ่อแบบ LeBronJames เนี่ยจะสนับสนุนลูกในทุกๆทางนะครับเอาล่ะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับbronnyJames ต้องเจอความกดดันมากกว่า LeBronJames ส่วน LeBronJames ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในมุมมองที่ไม่มีสื่อพูดถึง ไม่ว่าบอนนี่จะมาได้หรือมาไม่ได้ เขาก็จะ support ลูกเขา เอาใจช่วยนะครับ หวังว่าbronnyJames กับ LeBronJames จะเป็นพ่อลูกคู่แรกใน nba ที่ได้เล่น nba ร่วมกัน มาถึงตรงนี้แล้วข้อมูลทั้งหมด คุณคิดว่าbronnyJames จะสามารถเข้ามาเล่นใน nba ได้หรือไม่ และ LeBronJames จะเล่นถึงอายุเท่าไหร่ ลองพิมพ์ทายกันดูนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ